สวัสดีครับ ผม ADI คลิปนี้สปอยหนัง ชื่อเรื่องว่า justice high ถ้าใครพอฟังสปอยแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เคยเจอไหมครับ เวลาเอาหูฟังออกมาฟังเพลงทีไร สายหูฟังชอบพันกันมั่วไปหมด ต้องมานั่งแก้ให้ปวดหัว ผมเลยหาซื้อหูฟังดีๆมาสักอัน ผมลองใช้แล้วเสียงเบสโคตรจะแน่น สวมใส่ได้สบาย เวลาใส่นานๆ ไม่ทำให้เราเจ็บหู แค่เปิดฝาก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ในไม่กี่วินาที พอมีชิปบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ เชื่อมต่อได้อย่างเสถียร รวดเร็วทันใจแน่นอน ส่วนน้ำหนักน้อยกว่า สามสิบห้า กรัม ใส่ได้สบายไม่เกะกะ แถมยังกันน้ำได้ด้วย ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ไฟ แบตก็อึดมากๆ ใช้งานได้ต่อเนื่องถึง สิบแปด ชั่วโมง ซื้อวันนี้รับประกันยาวนาน สิบสอง เดือน หูฟังดีๆแบบนี้แถมราคาย่อมเยาด้วย ไม่ควรพลาดครับ สำหรับใครที่สนใจหูฟังไร้สาย Acome Airdots T สอง เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ คลิกเข้าไปสั่งซื้อได้เลย เริ่มเรื่องมา มาที่ผู้หญิงคนหนึ่ง เธอโดนไล่ออกจากโรงเรียนเพราะไปทำร้ายเพื่อนผู้ชายจนแขนหัก เพื่อนๆในโรงเรียนออกมาไล่เธอ ทุกคนโยนขยะใส่ แต่ครูไล่พวกเขาเข้าห้อง บอกให้เธอรีบเดินออกไป พอเดินออกมาข้างนอกก็พบคู่อริของเธอ แขนของเขายังไม่หายดี เขาพูดเยาะเย้ยเธอ โชคดีนะที่เปลี่ยนโรงเรียนใหม่ อย่าไปทำใครเจ็บเหมือนฉันนะ แต่เธอไม่สนใจ รีบเดินหนีไป เธอชื่อว่าแชยอง แล้วภาพก็ตัดมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง พ่อของเธอพามาสมัครเรียนที่นี่ ครูบอกว่าสัปดาห์นี้เป็นเวลาสอบ เธอเข้ามาเรียนได้สัปดาห์หน้า เธอพูดต่ออีกว่า โรงเรียนแห่งนี้อาจมีความรุนแรง ถ้าเกิดการทะเลาะกันถูกพักการเรียนทันที พ่อก็สอนแชยอง ว่าเจอพวกนักเลงให้ควรอยู่เฉยๆ อย่าเข้าไปยุ่งกับพวกมันเลย แต่เธอไม่ยอมฟังครับ บอกว่าเจอคนอ่อนแอถูกรังแกก็ต้องเข้าไปช่วยสิ ทนดูไม่ได้ ระหว่างที่คุยกัน พ่อดันปวดท้องพอดี เลยบอกให้เธอเดินเล่นก่อน มาที่จงกู เขาถูกเพื่อนในห้องบังคับให้โกงข้อสอบ แต่เขาไม่ยอมทำ บอกว่ามาส่งผลต่อเกรดคนอื่น พวกมันเลยหัวเราะ มันพูดว่าแกปัญญาอ่อนจริงๆเลยว่ะ แล้วจัดการอัดจงกู ทำเหมือนเป็นเรื่องตลก ขณะนั้นแซยองเดินผ่านมาเห็นพอดี จงกูเลยตะโกนว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับคนที่เรียนหนัก มันเลยเตะไปที่จงกูจนเขานอนลง แล้วอัดไปหลายที แต่แซยองพูดขึ้นมาว่านี่อะไรกันสี่ลุมหนึ่งเลยเหรอ น่าสมเพช และเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายด้วย พวกมันเห็นแบบนั้น เลยบอกให้เธอส่งโทรศัพท์มาถ้าไม่อยากเจ็บตัว แต่เธอไม่สนใจ บอกให้จงกูลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ ทำให้สองสาวเดินเข้ามาหา เธอตบไปที่แซยอง แต่เธอหลบได้ และล็อกแขนเอาไว้ พวกมันเข้ามาจัดการแซยอง แต่เธอสู้กับพวกมันได้อย่างสบายชิวๆ จนพวกมันลงไปนอนกับพื้น หลายวันผ่านไปแซยองมาโรงเรียนวันแรกครูพาเธอเข้ามาแล้วให้เธอแนะนำตัวกับเพื่อนๆจงกูกับสองคนนั้นก็อยู่ห้องนี้ด้วยพวกมันเห็นเธอก็อึ้งเล็กน้อยครูให้เธอไปนั่งหลังจงกูเขาหันมาพูดกับเธอพยายามชวนคุยแต่แซยองไม่สนใจลุกหนีไปพอเลิกเรียนจงกูตามแซยองออกมาเขาอยากขอบคุณเรื่องเมื่อวานแต่เธอกลับบอกว่าถ้าอยากขอบคุณฉันช่วยอยู่ห่างๆฉันไว้แล้วเดินหนีไปมาที่แม่จงกูเธออยู่กับลูกเพียงสองคนพ่อเขาตายตั้งแต่เด็กๆเธอเปิดร้านอาหารเล็กๆแต่ถูกขี้เมากินอาหารไม่ยอมจ่ายเงินพวกมันผลักเธอจะล้มลงจงกูเดินเข้ามาแต่ไม่กล้าทำอะไรยืนมองเฉยๆจนถูกขี้เมาตบไปหลายทีแม่เลยเข้ามาห้ามเอาไว้วันต่อมาแซยองมาเรียนตามปกติแต่ถูกไซน่ากับสาวๆเรียกเธอเอาไว้ไซน่าพูดว่าเธอทำร้ายสาวๆของฉันและขอโทรศัพท์เครื่องนั้นแต่แซยองไม่ยอมครับบอกว่ามันไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรอพูดไม่ทันจบเธอตบไปที่หน้าตอนเผลอแต่แซยองรับเอาไว้ได้แล้วขัดขาเธอจะล้มลงคนอื่นมองกันเต็มทำให้เธอเสียหน้ามากๆเธอลุกขึ้นมาจะตบแซยองอีกครั้งแต่เธอเอาหมัดดักไว้ก่อนแล้วพูดว่าเห็นว่าเป็นรุ่นพี่เลยปล่อยไปก่อนจงกูมายืนดูด้วยเขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดหลังเลิกเรียนเขาตามแซยองออกมาจงกูขอให้เธอสอนการต่อสู้ให้แต่เธอไม่ยอมครับบอกว่าอย่าตามเธอมาจงกูขอร้องบอกว่าไม่อยากถูกรังแกอีกแล้วจนสุดท้ายเธอก็ยอมแล้วพามาหาพ่อของเธอเขาชื่อว่าหยางเขาเป็นครูสอนคาราเต้แต่ตอนนี้ไม่มีคนมาเรียนสักคนที่แซยองเก่งการต่อสู้ก็เพราะเธอฝึกคาราเต้นี่แหละครับเขาก็พูดอวดว่าเคยได้รางวัลอะไรมาบ้างต่อสู้มาแล้วนับไม่ถ้วนแล้วให้จงกูเซ็นใบสมัครเรียนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเดือนแรกเริ่มซ้อมพรุ่งนี้ได้เลยตัดมาที่ไซน่าเธอมาหาแฮซองกับจินฮยอกเขาเป็นประธานโรงเรียนเธอเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ทั้งสองฟังแฮซองถามว่าเธอเป็นใครแล้วบอกให้ไซน่าเชิญเธอมาที่ห้องนี้เพื่อคุยกับเธอดีๆ จงกูมาฝึกคาราเต้วันแรกวิดพื้นแทบไม่ไหวต่อด้วยกระโดดเชือกเขาก็เริ่มสอนไปเรื่อยๆแต่ดันมีธุระพอดีเลยบอกให้แซยองมาสอนจงกูก่อนแซยองก็เริ่มสอนเธอจับจงกูแยกขาจนเขาร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดเธอพูดว่าถ้าอยากเก่งก็ต้องอดทนแล้วจับแยกขาให้กว้างกว่าเดิมวันต่อมาจงกูเดินเข้าโรงเรียนแทบไม่ได้เจ็บขาเกินไป ทั้งสองมาบอกแชยองว่าประธานโรงเรียนต้องการพบเธอแชยองถามว่าทำไมต้องการพบฉันด้วยมันบอกว่าเธอเป็นเด็กใหม่ไงเขาอยากทำความรู้จักเธอก็ไปตามที่ทั้งสองบอกพอมาถึงอินฮยอกก็พูดถึงเรื่องโรงเรียนเก่าที่เธอโดนไล่ออกพอเอาไม้เบสบอลไปตีแขนผู้ชายจนทำให้แขนหักระหว่างนั้นทั้งสองก็เดินเข้ามาไซน่าพูดว่ารู้ใช่ไหมว่าเรียกเธอมาทำไม แซยองเลยอธิบาย พวกเขาบังคับให้จงกูโกงข้อสอบให้ แต่เขาไม่ยอมทำเลยถูกทำร้ายสี่รุมหนึ่ง ฉันเห็นแบบนั้นเลยเข้าไปช่วย ส่วนเรื่องเมื่อวานไซน่าเข้ามาหาเรื่องฉันก่อน ฉันแค่ป้องกันตัว ฉันทำผิดอะไร แฮซองเห็นว่าแชยองไม่ได้ทำผิดอะไรมาก เลยบอกให้เธอขอโทษไซน่าแล้วออกไปได้เลย แซยองก็ยอมขอโทษแล้วเดินออกไป ไซน่าไม่พอใจมากที่แฮซองปล่อยเธอไปง่ายๆ จงกูมาฝึกคาราเต้อยู่เรื่อยๆ แต่ละวันยิ่งฝึกหนักขึ้นไปอีก พอวันต่อมาจงกูก็เจ็บขาเหมือนเดิม แซยองที่รู้ว่าเขาเจ็บเลยเอายามาให้ทา แล้วบอกว่าวันนี้ไม่ต้องมาซ้อมพักผ่อนร่างกาย มาที่พวกอินฮยอก พวกเขากำลังเลี้ยงฉลองต้อนรับการกลับมาของผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อเบสิก หลังจากที่ห่างหายไปนานเพราะถูกพักการเรียน แต่แฮซองไม่ดีใจเหมือนคนอื่นๆ เขารู้สึกไม่ชอบใจที่เบสิกกลับมา เลยเดินหนีออกไป ทั้งสองออกมาคุยกัน อินฮยอกอยากเข้าร่วมแก๊งกับนักเลง เพื่อไปจุดที่สูงกว่านี้ แต่แฮซองไม่เห็นด้วย เขาไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับพวกนักเลงทำให้ทั้งสองเถียงกันไปมา ด้านแซยอง เธอมาเห็นพ่อนั่งดูรูปแม่ เธอไม่พอใจมากครับ และพูดว่าจะคิดถึงเธอทำไม ตอนเด็กๆ แม่ทิ้งทั้งสองไปอยู่กับเศรษฐี พอพ่อเอาเงินทั้งหมดไปเปิดโดโจคาราเต้ทำให้มีหนี้สินมากมาย แม่ชวนแซยองไปอยู่ด้วย แต่เธอบอกว่าจะอยู่ดูแลพ่อ ตั้งแต่วันนั้นเธอก็เกลียดแม่มาตลอด วันต่อมามีคนมาหาจินฮยอก เขาคือหัวหน้าแก๊งนักเลง ชื่อว่าจินซัง เขาตอบตกลงให้จินฮยอกเข้าแก๊งด้วย จากนั้นมาชวนแฮซองเข้าแก๊ง แต่เขาไม่ยอมเหมือนเดิมครับ บอกว่าอย่ามายุ่งกับฉันอีก ด้าจงกูถูกทั้งสองตามให้ไปพบอินฮยอก เพราะเขามีเรื่องจะคุยด้วย แต่จงกูไม่ยอมไปด้วยครับ พวกมันเลยใช้กำลัง ในครั้งนี้จงกูสู้กับ เขาใช้วิชาคาราเต้ที่ฝึกมาอย่างหนัก เข้าต่อสู้กับพวกมัน จนมันสู้ไม่ได้ แต่เรื่องทั้งหมดเป็นแค่ความคิด จงกูยังถูกทั้งสองเล่นงานอยู่ แต่ระหว่างนั้นแฮซองเดินเข้ามาพอดี เขาถามว่าทำอะไรกัน มันตอบว่าอินฮยอกต้องการพบตัวจงกู แฮซองรู้แบบนั้น เลยบอกให้ปล่อยจงกู ฉันมีเรื่องจะคุยกับเขา แต่ทั้งสองไม่ยอมปล่อยครับทำให้แฮซองเริ่มโมโหขึ้นมา แล้วจัดการสั่งสอนพวกมัน แต่เบสิกมาจากไหนไม่รู้ กระโดดถีบหลังแฮซอง อัดเข่าไม่ยั้ง จนแฮซองลงไปนอนกับพื้น พวกมันเลยพาจงกูไป แต่แซยองเดินมา เธอบอกให้ปล่อยจงกู วันนี้มีเรียนคาราเต้ แต่เบสิกบอกว่าฉันได้ยินข่าวเธอมาบ้างแล้ว เก่งไม่ใช่หรอ เข้ามาจัดการฉันสิ แล้วพาจงกูไปได้เลย แซยองได้ยินแบบนั้นก็จัดให้ครับ ทั้งสองเข้าต่อสู้กัน มันทำอะไรเธอไม่ได้ จนมันพุ่งเข้ามากอดเธอ แต่แซยองดิ้นหลุดออกมาได้ แล้วจัดการปิดจ็อบมัน แฮซองที่เห็นการต่อสู้ของเธอถึงกับอึ้งเลยครับ ไม่คิดว่าจะเก่งขนาดนี้ ทั้งสองรีบปล่อยจงกูและพากันหนีไป แชยองบอกว่ารีบไปซ้อมกันเถอะ เธอก็เดินจากไป แฮซองเลยถามจงกู สามารถเจอแชยองได้ที่ไหน จงกูคิดอยู่พักหนึ่ง จากนั้นพามาหาพ่อของแซยอง เขาก็พูดเหมือนเดิมเลยครับ และเล่าประวัติความเป็นมาของคาราเต้ให้แฮซองฟัง คาราเต้เน้นป้องกันตัวไม่เน้นสร้างความเสียหาย แฮซองได้ยินแบบนั้นก็ตอบตกลง เขาดีใจมากครับ รีบยื่นใบสมัครให้ แฮซองก็เริ่มเรียนทันที ระหว่างที่เขาเรียน แซยองก็กลับมา เธอเห็นแฮซองไม่พอใจมากครับ นายเป็นพวกประธานนั่นไม่ใช่หรอ เขาตอบว่าฉันไม่ได้อยู่กับพวกนั้นแล้ว ฉันอยากเรียนคาราเต้จริงๆ วันต่อมาอินฮยอกสั่งเบสิกกับพวกไปไถ่ตังพวกนักเรียน ใครไม่ยอมจ่ายก็ถูกพวกมันกระทืบหมด จนได้เงินมาจำนวนมาก ด้านจงกูเขาเดินเข้ามาในห้องน้ำก็พบสองคนนี้อีกแล้ว มันกำลังไถ่ตังจากคนอื่นอยู่ จงกูบอกให้ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้ แต่พวกมันไม่ยอมฟังครับ จงกูพยายามเข้าไปสู้กับมัน แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิม และภาพก็ตัดไป จงกูโดนทำร้ายเละ เขาเจ็บใจมากที่ทำอะไรพวกนั้นไม่ได้เลย ทั้งที่เรียนคาราเต้อยู่ทุกวัน จงกูเลยขอร้องให้เขาฝึกหนักกว่าเดิม ผมไม่อยากอ่อนแอแบบนี้แล้ว เขาเห็นถึงความตั้งใจของจงกู แล้วตอบตกลงที่จะช่วย เขาก็เริ่มสอนทันที ขั้นแรกคือฝึกตีไผ่หนึ่งพันครั้ง ระหว่างนั้นแฮซองก็กลับมา หลังจากที่ไม่ได้เรียนคาราเต้มาตั้งนาน ทั้งสองก็เริ่มฝึกหนักกว่าเดิม มาเรียนคาราเต้ทุกวัน เพื่อให้เก่งมากกว่านี้ กินข้าวก็กินด้วยกัน ทำให้ทั้งสามเริ่มสนิทกันมากขึ้น พวกเขาได้ไปเที่ยวด้วยกัน เล่นเกมตู้อย่างสนุกสนาน จากนั้นจงกูพาทั้งสองมาทานอาหารร้านแม่ของเขา และแนะนำให้เธอรู้จัก แม่ดีใจมากที่ลูกชายมีเพื่อนเหมือนคนอื่น จงกูขอบคุณที่ยอมเป็นเพื่อนกับเขา วันรุ่งขึ้น ทั้งสองมานั่งคุยกัน อินฮยอกบอกว่าแก๊งนักเลงจะมาที่โรงเรียนของเรา ฉันเข้าร่วมกับพวกเขาแล้ว อินฮยอกเลยชวนแฮซองเข้าแก๊งอีกครั้ง แต่เขาไม่ยอมเหมือนเดิมครับ แล้วบอกว่าอย่าให้พวกนั้นเข้ามาในโรงเรียนของเรา ไม่งั้นพวกนายจะเสียใจทีหลัง ฉันเตือนแล้วนะ ทำให้ทั้งสองทะเลาะกัน อินฮยอกเลยท้าสู้ ถ้าฉันแพ้นายฉันจะไม่ยุ่งด้วย ทั้งสองก็เริ่มสู้กันทันที ไม่มีใครยอมใครจริงๆ จนสุดท้ายอินฮยอกก็เป็นฝ่ายแพ้ไป ต่อมาอินฮยอกเรียกไซน่าเข้ามาหา เขารู้ว่าเธออยากแก้แค้นแซยอง เขาเอายานอนหลับที่มีฤทธิ์มากออกมา เขาพูดว่าเธออยากแก้แค้นแซยองใช่ไหม เธอต้องทำอะไรสักอย่าง แล้วยื่นยานอนหลับให้ ส่วนแฮซองก็มาให้แชยองทำแผลให้ ดูเหมือนว่าเขาจะชอบเธอเข้าให้แล้ว วันต่อมาแซยองมาเรียนตามปกติ แต่ไซน่าส่งข้อความมา เธออยากขอโทษกับสิ่งที่เธอทำ ไซน่าขอให้แซยองมาพบเธอที่ห้องประธาน ทีแรกแซยองทำเป็นไม่สนใจ แต่สุดท้ายก็ยอมไปอยู่ดี พอมาถึงไซน่าก็นั่งรออยู่แล้ว เธอเอาน้ำชามาให้แซยอง และพูดขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ไซน่ายังถามต่ออีกว่า เธอสนิทกับแฮซองมากแค่ไหน เธอตอบว่าเราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น เขาเป็นแค่นักเรียนของพ่อฉัน ไซน่าเลยชวนเธอดื่มชาก่อน เธอกำลังจะยกแก้ว ไซน่าพูดดักไว้ก่อน เธอรู้ไหม เธอไร้เดียงสามากกว่าที่ฉันคิด แล้วปัดแก้วชาออกทำให้แชยองงงมากว่าเกิดอะไรขึ้น ขณะนั้นอินฮยอกก็เดินเข้ามา แล้วเข้าไปตบหน้าเธอ ที่เธอไม่ยอมทำตามที่เขาบอก เบสิกเข้ามาล็อกคอเธอเอาไว้ อินฮยอกอัดไปที่แซยองทันที มันพูดว่าเป็นยังไงบ้างแหละ เวลาโดนเองมาเจ็บปวดใช่ไหม ด้านจงกูเขาได้ยินทั้งสองพูดถึงอินฮยอกกำลังสั่งสอนแซยองอยู่ตอนนี้ ไม่แน่เธออาจตายได้ จงกูได้ยินแบบนั้นเขารีบไปบอกแฮซองทันที เขาเล่าเรื่องที่ได้ยินมาให้เขาฟัง ทั้งสองรีบไปตามหาแชยองทันที พอมาถึงก็พบเบสิกนั่งรออยู่ มาเรียกให้ทั้งสองตามมา พอเข้ามาในโรงยิม ลูกน้องมันก็ออกมา มันบอกให้จัดการทั้งสองให้ได้ พวกเขารู้แบบนั้นก็เตรียมตัว ยี่สิบลุมสอง ความมันก็เริ่มขึ้นครับ แฮซองด้วยความที่เป็นนักเลงอยู่แล้ว บวกกับวิชาคาราเต้ทำให้เขาจัดการพวกลูกกระจอกได้อย่างสบาย ส่วนจงกูใช้วิชาคาราเต้สู้กับพวกมัน แต่ด้วยจำนวนคนที่เยอะกว่าทำให้พวกเขาแทบสู้ไม่ได้ จนสุดท้ายทั้งสองก็จัดการพวกมันทั้งหมดลงได้ แล้วเดินออกมาจากที่นั่น ด้านแชยองถูกอินฮยอกจับเธอมัดเอาไว้ ทั้งสองก็ตามเข้ามาช่วย อินฮยอกมันก็เริ่มสติหลุดแล้วครับ แฮซองบอกให้จงกูโทรหาตำรวจ แต่มันเอาหน้าแซยองไปกดกับกระจกแตก มันบอกให้วางโทรศัพท์ลง ถ้าไม่อยากให้หน้าเธอเละ แล้วให้แฮซองเดินเข้ามาใกล้ๆ มันจัดการกระทืบเขาไปหลายที จงกูที่เห็นแบบนั้นเลยเข้าไปช่วย แต่ด้วยประสบการณ์ที่น้อยทำให้เขาโดนอินฮยอกสวนกลับ จนเลือดเต็มปาก พอหันกลับมาก็ไม่เห็นแชยองแล้ว เธอเตะไปที่มันตอนเผลอ แล้วทั้งสองก็เริ่มสู้กัน ดูเหมือนว่าแซยองจะได้เปรียบ มาวิ่งเข้ามาก็ถูกทั้งหมัดทั้งตีน แต่มันไม่ยอมง่ายๆ มันพยายามลุกขึ้นมา แชยองเลยปิดจ็อบด้วยการกระโดดเข่าลอย จนมันนอนสลบไป ทั้งสามก็ช่วยกัน แล้วเดินออกมาจากที่นั่น หนังเรื่องนี้ก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ถ้าผมผิดพลาดตรงไหนก็กราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บายบาย